ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้ง
ร้อนยก
เอาแล้วเหรอนี่
บ้านเมื่อนี้ก็มาเจอ
ไปอันนั่นน่ะ
เจออนนะคะสาวอุดรนะคะ
เออมันพักผ่อนหลายมื้อแล้วมันก็ร้อน
เลขเข้าประจำเป็นเลขลับมี เพื่อนส่งมาให้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้มาเจอครั้งแรกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องปองไป
อ๋อลมมาแล้วครับทีนี้
ปาดมา
ลมมาแล้วนะฮะ
สวัสดีเจออนเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับเจออนคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดี
บ
ให้เพื่อนเก่งเลขไว้นำเพื่อน
ค่ะ จ้ะเก่งเก่งเก่ง
เลขลับตีเจ
เลขลับจ้า
ป๊าดผู้ใดส่งมาให้คือรับคักรับแน่แต่มีหมู่บ่
อัน มีหมู่แม่จ้ามีหมู่เพิ่นส่งมาให้
โอ้
เพิ่นก็เฮ็ดเข้าล่ะมันเป็นสูตรเพิ่นแม่จ้าแต่ว่า
กี่งวดแล้วเจ๊
แต่ว่างวดที่สามเข้ามาสามงวดแล้วนี่จ้าเข้ามาสามงวดแล้ว
เอาสามงวดแล้ว
จ้า
ส่วนมากจะเข้าสองตัวหรือสามตัวครับเจ๊
สอง
เข้ามาสองตัวจ้าส่วนมากสิเป็นล่าง
เป็นล่าง
จ้าส่วนมากจะเป็นล่าง
อืม
เป็นเลขลับเลขด่วนมีคนส่งมาให้ส่งมาทางไกลบ่จ้า
ส่วนมากจะเป็นล่าง แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ อันผู้ละจ้าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีพู้นล่ะจ้า
โอ
เพิ่นก็สูตรคำนวณของเพิ่นคือกันนั่นล่ะ
้
โอ
จ้าสู้ตรสูตรเฮาก็มาประกอบกับเลขเฮาพร้อมจั่งซี้นะ
จ้า อืมอืม
ครับครับ
เขาส่งมาให้ก็ประกอบกับเลข
เจออนนี่เข้ามาจักงวดละจ้า
แต่ว่างวดเมื่อกี้เพิ่นให้มาเก้าตัวเดียว
อืม
จ้าเลขเพิ่นให้มาเก้าตัวเดียวบัดนี้
หูยินข่าวว่าเข้าสามตัวสองตัวกับเข้าบ่
แม่นจ้างวดเบิ่งหนึ่งเพิ่นให้มาเก้าเจ็ด
ป้าโท
เก้าห้าเก้าสองแล้วเพิ่นก็
อืม
ให้วิ่งเก้าว่าซั่นว่า
เออ
มันก็เลยมาเข้าเจ็ดเก้ากับเก้าแปดเนาะงวดเบิ่งหนึ่งเนาะจ้า
โอ้ยขันแม่นมานี่ได้เลยเนาะเพิ่ง
ครับ
แม่น
พ้อกันเนาะ เขามาหลายงวดแล้วแม่นบ่
บัดนี้อัน งวดงวดก่อนหน้านั้นเนาะงวดก่อนหน้านั้นเพิ่นอันเพิ่นก็มาให้เก้าคือกัน
จ้า
ให้มาเก้าเก้าหกบ่เพิ่นให้นะเก้าหก
จ้า
เก้าห้า แล้วก็เก้าศูนย์
อืม
เขาเก้าศูนย์ตรงๆเลยงวดก่อนนั่น
ว่าโ
โอ
น่ะ
้
อ่า
ท
บัดนี้ บัดนี้ก่อนหน้านั้นอีกบัดนี้
ครับ
อ่าให้มาเกตเด็ดเกตมัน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  เพิ่นให้มาวิ่งเกต มันก็เลยมาเจ็ดแปด
ครับ
อ่าเจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดสี่เพิ่นให้มา อ่า
อืม
มันเข้าเจ็ดแปดงวดก่อนหน้านั้นนะมันเข้าเจ็ดแปด
อืม แม่นขนาด
โอ้สามงวดติดแล้ว
จ้า
เลย
ได้นี่
แต่ว่าแต่ว่าเลขเลขตรงนี้นี่ มันจะมาอยู่ประมาณจากช่วงวันที่สิบเอ็ดสิบสองอ่า
โอ
ครับ
สิบเอ็ดสิบสอง้ คันเพิ่นให้มาเฮาก็มาจับจับจับใส่เอาเลขเฮาอ่า
จ้า
โอ
คันเพิ่นเพิ่นให้วิ่งคือจังเพิ่นให้มาเก้าเฮามาก็มาประกอบเอาใส่เลขเฮาจังซี่นะ
้
จ้า
เฮาก็มาประกอบใส่
ครับ
บัดนี้
เลขเฮาแต่ว่ารอรอเบิ่งเบิ่งงวดนี้
มื้อนี้สิเป็นเลขหยังค่ะที่จะให้ต่องวด
งวดนี้บ่
จ้า
งวดนี้เขากับท่านมาเขาสิว่าจังใดล่ะบาดนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องบวกลบ
เป็นคำคำนวณของเจออนบ่
รอรอมือ
เออต้องรอต้องรอมือเด้อจ้าเด้อ
บอกเพิ่นรอมือ
โอ
จ้ะ
คัน
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้
้
คันจังใดกะ
เฮ็ดเองมันเป็นเลขเพิ่นส่งมา
อ่า คันจังใดกะอันนั้นลองเบิ่ง
เลขเลขลับ
อ่ารอรอมันเป็นเลขลับ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ปล่อยออกมา
ครับผม
อ่ารอก่อน แต่ถ้าเกิดมา
วันนี้
อ่าเขาจะให้มาตัวเดียว
แล้ว โอ้
แล้วเจจะมาให้สิมาประกบคู่ให้มีแค่สามคู่เลขนะมีแค่สามคู่จ้ะ
จ้า
ครับ
อ่า ส่วนมากมันก็สิมาตรงๆแต่ตัวกราฟเขาก็ต้องซื้อหลายซื้อสักนิดหน่อย
ครับ
อ่าอ่ามันก็จะประมาณนั้น
ฝนกระตกเนาะ
อืม
จ้า
ฝนตกอีกทีนี้
บาดเนี่ย
ฝนก็ตก
เมื่อนี้เมื่อนี้เป็นเลขคำนวณบ่จ้า
จ้า
อืมเจออนส่วนมากจะลงใน เพจบ่จ้า
จ้าส่วนมากจะอยู่ในเพจลงในเพจจ้ะ
โอ้เพจหนังเนาะจ้า
ออนสาวอุดรแฟนเพจ อ่า
<laughs> อ๋
โอ
ก็ฝาก
อ
้
พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
ออน
สาว
จ้า
ออนสาว
อุดร
ออนสาวอุดรแฟนเพจจ้า
อุดร อืม
ค่ะ
ก็จะส่วนมากก็จะไปอ่าทยอยลงในช่อง
ครับ
อ่าก็ให้พ่อแม่พี่น้องฝากไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะอ่าฝากเป็น
ครับผม
จ้าจ้าได้
กำลังใจให้กันด้วย
อืม
อ่า
แต่ว่าเลขลับต้องใกล้ๆวันนี้จะเป็นสูตรสูตรแม่นบ่บัดนี้
จ้าใกล้ๆ อันนี้ชัวร์งวดที่สามแล้วเข้ามาสามงวดแล้วเข้ากับมาค่อยติดตามเบิ่งงวดที่สี่ว่ามันสิเป็นจังใดพี่น้องจ้า
อ้าติโต โอ
ครับ
ว่ามันสิเป็นจัง้ใดถ้าเกิดอ่างวดที่สี่เข้าอีกอ่ะ โอ้อลังการอยู่พี่น้องอ่า
อลังการ
<laughs> อลังการอยู่จ้าอลังการอยู่จ้าแล้วเขาก็มาค่อยติดตามเบิ่ง
โอ้ มา มาพร้อมกับพายุเลยตอนนี้
อ่ะใช่ใช่ เออมาพร้อมกับ จ้า
เจออนเก่งสูตรแม่นๆใน
จ้าจ้าเดี๋ยวเราคอยคอยคอยมาเบิ่งเอาพี่น้องเขาคอยมา
จ้า
โอ
เบิ่งอ่าคอยมาเบิ่งเพราะ
้
ฝันดีบ่บัดนี้
ว่าก่อน ก็ฝันดีอยู่เด้งวดบางนึงกะอัน
โอ้ย
เออ
อันผู้แฟนน้องนึงน่ะเพิ่นก็ฝันอยู่อ่าฝันเห็นสร้าง
ครับ เออ
สร้างสองโตเพิ่นว่า อ่าเฮาก็บ่คิดว่าเก่ามันสิมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม
เออ
เออ
เพิ่นฝันเห็นสร้างสองโตแล้วบัดนี้
อ่า
สร้างสองโตมันก็มีแปดขาเนาะเพิ่นว่าขาหักขางนึงว่าซั่นว่า
จ้า
อ่า
อ่าสร้างนะคะหักขางนึงหักขางนึงมันก็ต้องเป็นเจ็ดแม่นบ่
เออ อ่า
อ่า มันก็เลยเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดพี่น้องกัน
เก้า
โอ
ตีใส่ความฝันนะ
นั่น
้
เนาะมันก็
อ่า
อ่า
คนฝันตัวไปก็
อันนี้คือความฝันความฝันงวดวันหนึ่งนี่ก็ก็ก็โอเคอยู่พี่น้องก็โอเคอยู่
ครับ
บัดนี้ว่านี้ฝันไปเจ
จ้ะ งวดนี้บ่ทันฝัน <laughs>
แต่ว่ามีสูตรให้
<laughs>
จ้ะมีสูตรให้แล้วก็ค่อยเบิ่งอ่ารอๆผู้ละจ้ะต้องใกล้ๆวันใกล้ๆวันจ้ะเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นเลขลับกับมาประกอบกับเลขฝันเท่าแน่กับอ่าสูตรคำนวณของเขาแน่
อ๋อต้องต้องใกล้ๆวันใช่ไหมครับสูตร อืม ครับ
ค่ะ
อ่าเขาจะมาเขาจะมาให้เราตัวหนึ่งเราก็มาหาตัวประกบประกบใส่เอาจัง
อ๋
ค่ะ
ซี่นะอ่า
เจออนนั้นลงเบอร์โทรไว้น้ำแน่
อ
จ้าจ้าจ้า
สนะ
เดี๋ยววันนี้
แต่วันนี้จะเป็นสูตรคำนวณ
จ้า มื้อ
วัน
ใครเก่งก็มาจับใส่กันเอา
นี้สูตรคำนวณเนาะจ้ะเนาะ
อืม
วันนี้มีสูตรไหมครับเจ๊
นี่เด้
มื้อมื้อนี้ยังบ่มีสูตรเด้อจ้ะเด้อจ้า
ยังไม่มีว่ะ
เลขหยังสนะเจ
เก้าหนึ่งแต่อันนี้งวดที่ที่ผ่านมาทำให้ดู
อ๋อ
อ่ะอันนี้งวดที่ผ่านมา
อ๋อ
ขอพิมพ์รอไว้นะครับ
เอา
เอฟซีครับ
จ้าพิมพ์รอไว้พี่น้องจ้า
พิมพ์รอไว้งวดที่ผ่านมาอันคาคาวันที่ออกแน่สนะหนูไปเขียนวันที่สองเอออันนี้เป็นงวดเก่าข่าวเง่าเลย
อ่ะของของ อันนี้เนาะ อันนี้ อันนี้
เออเอายกให้เบิ้งแน่จ้า
อ๋ออันนี้คืองวดที่แล้ว
แอดไลน์แอดไลน์ส่งไป
อ่า เพราะว่า
มักตัวใดบ่งวดนี่
อ่า
มีมักพิเศษไหมครับงวดนี้
ตัว
เออ
ตัวนี้งวดนี้บ่จ้า
ครับ
จ้า
อ่า มักพิเศษบ่บัดนี้
อ่า
มันก็ต้องรอพี่น้อง มันก็ต้องรอซะก่อนเด้จ้า
อืมรอเลขลับ
รอรอรอ จ้าเพราะว่าอันคันบอกไปมันก็สิไล่เนาะพี่น้องเนาะมาหัน
แมนอยู่
อืมอืมจ้า
อ่ามันบ่ทันได้ไก่มืออ่ามันบ่ทันได้
ครับผม
เอาโซ่งวดก่อนก็ได้สนะ
ไก่มือ นี่เด้อพี่น้องเด้อ
จ้ายกมาให้เบิ่งแหน่งวดที่แล้ว
งวดงวดก่อนนี่เนาะ
ครับ
อ่า
โอ้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจ้าเพิ่นค่ะ
อืม นี่นี่งวดก่อน
อืมหั่น คือโชว์งวดที่แล้วให้ดู
อัน อ่างวดที่แล้วเนาะนี่งวดที่แล้ว
ครับเอา เอฟ ซี
โอ้ให้
อ่า
พิมพ์รอไว้
มาซ้ำนี่
อ่างวดงวดที่แล้ว งวดที่แล้วตัวนี้จะเป็นอ่าหนึ่งเมษาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ครับ
อ่างวดของหนึ่งเมษาอ่า
อืมอืม
เขาก็ให้มาเก้าอ่า
สิบหกอ๋อ
เพิ่นก็ให้มาเก้า
ครับผม
เขาก็มาหาตัวประกบใส่พี่น้องจ้ะมันก็จะเป็นอ่าเก้าหกเก้าห้าเก้าศูนย์อ่า
อืม
ตัวประกบมาเข้าตัวนี้พี่น้องมาเข้าเก้าศูนย์อ่าบ่บ่ต้องกลับตัวนี้นะบ่ต้องบ่ได้กลับเลย
โอ้อัน อันอันนี้พูดถึงงวดวันที่สิบหกเมษา
หนึ่งอ่า
อันนี้หนึ่งก่อน
อ่าหนึ่งหนึ่งเมษาก่อนหนึ่ง
ครับ
โอ้หนึ่งเมษา
เมษามันจะเป็นของอ่า สามสิบเอ็ดมีนาบ่เหรออ่าที่มันออกเจ็ดแปดนั่นไหมอ่า
จ้าจ้าจ้าโอ
ที่มันออกเจ็ดแปดนะจ๊ะ
้
เปลี่ยนเปลี่ยนล่าง
อ่าเจ็ดแปดล่าง อ่า ตัวนี้เขาเพิ่นให้มาเจ็ดเด็ดเจ็ดตัวเดียวพี่น้องอ่าเพิ่นเพิ่นเด็ดเจ็ดมาตัวเดียว
สามงวดแล้วนะสามงวดแล้วเขาตลอด
อ่า แล้วเขากลับมา
โอ
อ่าเขาให้มาอย่างนี้เราก็มาประกบคู่กับอ่า
้
อืมอืมอืม
สูตรคำนวณของเฮาม
จ้า
คัรับผม
นก็จะได้ออกมาสามคู่จังสี่พี่น้องจ้ะ
อันอันนี้จังแมนแถวนี้จังแมนงวดวันที่สิบหก
อ่า อันนี้ของวันที่สิบหกเมษาเมื่อกี้นี่จ้านี่
ค่ะ
อ่าแต่ว่ามันมันมันเข้าเก้าเจ็ดอยู่แต่ว่ามันออกตัวกลับพี่น้องจ้ามันเป็นเจ็ดเก้าเนาะอ่า
โอ้เต็มเต็มเลยเนาะ
อ
เออ
นี่เพิ่นอ่าเฮาประกบืได้เก้าเจ็ดจังสี่นะ
ม เลข
ครับ
แต่ว่า
บ่หลายหางได้ล่ะเจ๊
อ่าเลขเลขเลขบ่หลายหางพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะ
โอ
อ่าก็ให้พันพันอันนั้นก็
้
กลับไปกลับมาเอาเนาะพี่น้องกลับไป
บาดนี้งวดวันที่สอง
พิมพ์รอไว้นะฮะ
จ้ากดรอไปอ่า
นี่บ่ทันได้มันบ่งวดวันที่สอง
อ่า อันไหนก่อน
งวดวันที่สองสิมานี่
สองพฤษภานี่แม่นบ่ย่างจ้าย่างย่าง
แม่นได้ไป
ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับเจ๊
ต้องรอ
อืม
อ่า ประมาณวันที่สิบสองเดี๋ยวปล่อยให้เลย
สิบสอง
อ่าสิบสองเด้อ
อืม
สิบสองเดี๋ยวจะ
ล่อเลขลับ
อ่ารอก่อน อ่า
ราคา
สิบ
เอ้ยวันที่สิบเจ็ดแล้ว
อ๋อไม่ใช่เออ
ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสองอ่า
ยี่สิบสอง
นี่ประมาณนี้แหละ อ่า ประมาณนี้แหละยี่สิบสองมันสิออกวันที่สอง
ไม่ใช่
ตกใจเออ
เนาะเออมันสิออกวันที่สองอ่า
ค่ะ
นั่นแหละ ประมาณวันที่สอง
พิมพ์รอไว้นะคะ
อ่า อ่า
รอวันที่ยี่สิบสองเลขลับนะคะ เจอแล้วนะคะสายแม่นนะคะ
จ้า
เข้ามาหลายงวดสามงวดแล้ววันนี้
สามงวดแล้ว
สามงวดแล้วจ้ะเขามาสามงวด
อันนี้สถิติย้อนหลัง
อ่า สถิติย้อนหลัง
โอ้สามารถ add ไลน์ได้ศูนย์แปดแปดเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งศูนย์ห้า
ใช่ใช่ใช่
เลขหนึ่งเหรอครับเนี่ย
อ่าฮะ
เลขอะไรครับตรงกลางเก้ากับแปดนะครับ
ตรงตรงไหน
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
นี่เหรอ ศูนย์แปดแปดเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งศูนย์ห้าอ่
โอ
อ่า
า
้เอา
เลขลับตรงได้รอเด้อพี่
สาวอุดร
จ้
น้อง
แฟนเพจนะครับผม
า จ้า
ค่ะ พิมพ์รอไว้นะคะ เดี๋ยวตามให้อีกเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะเป็นครั้งแรกที่เจอกันเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ก็ถือว่าได้สอบถามประวัติ
ครับ
ความเป็นไปเป็นมาของเลขลับของเกออน อันนี้สถิติเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดเนาะมันเข้ามาหลายงวดแล้ว
จ้า
เรามาลุ้นกันคือวันที่สองพฤษภานะคะนัดปล่อยวันที่ยี่สิบสอง
ครับ ยี่สิบสองนะ
จ้า
ค่
ครับ
ยี่สิบสองนะคะ
ะจังไดก็
ฝากเป็นกำลังใจให้แน่จ้าเด้อ
สอบถามเจออนได้เด้อค่ะ
คร
จ้า
ค่ะ ขอบัคุณเจออนเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ
บ ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ